ครับก็ขอสวัสดีครับ ผมนายประทิวรักความซื่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปาฝา ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับประชาชนที่เดินทาง นะครับไปมาสัญจรในถนนกสิณร้อยเอ็ด ในฐานะที่ผมนะครับเป็นฝ่ายบริหารเนี่ย ที่อยู่ในพื้นที่ นะครับก็รับนโยบายนะครับจากส่วนกลางนะครับ จาก กระทรวงแล้วก็ท่านผู้ว่า แล้วก็ท่านนายอำเภอ ก็อยู่ในพื้นที่นโยบาย7วันอันตรายในช่วงปีใหม่นะครับที่จะลด นะครับการอุบัติเหตุในพื้นที่ไม่ว่าระดับ ทั่วประเทศ ในพื้นที่อำเภอเชียงหานเรา นะครับก็ได้รับคำสั่งก็ดำเนินการนะครับ7วันอันตราย ของผมเนี่ยด่านเนี้ยนะครับเป็นด่านรองไม่ใช่ด่านแรกด่านแรกอยู่ที่วัดบึงไทรทองบ้านเหล่านิ้ว ของผมที่เป็นด่านรองนะครับที่จะรองรับช่วงอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ก็จะตั้งด่านนะครับสำหรับวันที่28เนี่ยก็จะเรียบร้อยแล้ว29ก็คือดำเนินการได้เลยตั้งแต่เช้าเลยอันนี้ของผมนะครับ7วันอันตรายทุกปีนะครับปีนี้ก็เตรียมตัวนะครับ จัดสถานที่จัดอะไรให้เรียบร้อยพร้อม ทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นอปพรทำงานกลางคืนเข้าเวรเนี่ยผลัดละ8คนนะครับบางทีก็10คนอันนี้จะหมุนเวียนกันนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นรพสตนะครับทุกปีรพสตก็จะให้ความอนุเคราะห์มาตั้งด่านที่นี่แล้วก็ได้ใช้ไฟใช้น้ำห้องน้ำที่นี่ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับท่านคุณหมอทเวงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ไม่ว่าจะสถานที่ห้องน้ำไม่ว่าจะสถานที่ไฟนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์ตรงนี้แล้วก็หมอนวดนะครับบางทีนี่ทางอำเภอประสานงานมาว่าให้ไปย้ายพื้นที่อยู่หน้าโรงงานเพราะตลาด ในอำเภอจังหารเราจะมารถวิ่งประสานงานรถวิ่งแบบไปมาเยอะเนื่องจากว่ามีโรงงานมีพนักงานอยู่ 3-4 พันคน คนจะเข้าออกจะอะไรเยอะนะครับ ผมก็เคยไปตั้งด่านอยู่หน้าโรงงานนะครับก็เอาหมอนวดนะครับขอความอนุเคราะห์จากคุณหมอเทียงนี่แหละไปตั้งที่โน่นเลยย้ายไปโน่นอยู่ที่นี่นะครับ ก็มีสำหรับว่าผ่านไปผ่านมาสำหรับปีนี้นะครับเราก็มีมาตรการเหมือนเดิมนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุในการท้องถนนเพื่อไม่ให้เกิดการอุบัติเหตุในประชาชนสัญจรไปมาและถ้าประชาชนสัญจรไปมาในเส้นแข่งหารเรานะครับก็แวะได้ตรงนี้ก็เป็นด่านที่ว่ารับรองมีหมอนวดมีอะไรง่วงแวะนะครับถ้าง่วงก็มาแวะ นวดนิดหน่อยแล้วก็ผ่านไปนะครับเพราะเรายินดีให้การที่ว่าบริการนะครับ7วันอันตรายตลอดนะครับ ช่วงที่ว่าเทศกาลปีใหม่นะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ก็ให้นะครับประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมาในเส้นนี้นะครับก็เดินทางไปด้วยสวัสดิภาพนะครับขอให้โชคดีปีใหม่ร่ำๆรวยๆนะครับครับขอบคุณครับ